สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้ย หนูนั่งเซาเมื่อยก่อนพี่น้อง <laughs> สวัสดีจ้า มาแบบส้มๆ เลยมื้อนี้ <coughs> หนูไปได้หยังมาแหน่เนาะพี่น้อง มาดูกัน ไปซื้อพิซซ่าอันนี้มา นี่เขาขายสองอัน สองอัน 22 โครน สองอัน 22 โครน <coughs> ถ้าเขาซื้ออันหนึ่งเขาจะขาย 13 โครน อันนี้สองอัน 22 ก็เลยได้ซื้อมาสองอันให้ลูกเนาะ แล้วก็เป็นฮอทดอกไก่ นี่ เป็นรสชาติไก่เนาะจ้ะเนาะ นี่จ้า นี่ นี่เนาะ เด็กน้อยมักกิน แล้วก็มะเขือ มะเขือค่ะ เนี่ย เขาก็เรียกว่าภาษาสวีเดน körsbärstomater körsbärstomater เนาะจ้ะเนาะ แล้วก็ ketchup ketchup ยี่ห้อนี้ก็ดีก็อร่อย ทุกยี่ห้อละก็อร่อย แต่อันนี้มันจะแบบข้นกว่าหรือว่าจั่งใดนี่แหละ มัน เด็กน้อยก็มักกินอันนี้ หนูก็มักกินอันนี้ <coughs> แต่ถ้ามันบ่มีอันนี้ เฮาก็กินยี่ห้ออื่นได้จ้า บ่เป็นหยัง แต่อันนี้ โอ้ย หนูลืมเว้าให้ฟัง อันนี้แม่นบ่ล่ะ นี่ ketchup เนาะ นี่เขาเรียกหยังบ้านเฮา ซอสมะเขือเทศบ่จ้ะ เขาเขียนอยู่ มื้อนี้หนูไปร้านอันนั้น ร้านฝรั่ง ร้านอีกาเนาะจ้ะเนาะ เขาเขียนว่า 750 กรัม 750 กรัม Kampanj kampanj คือแบบว่าช่วงราคาจะลด หรือว่าช่วงราคาวูแบบทุกคนต้องว้าวอะไรอย่างเงี้ยนะ แม่นบ่จ้า แล้วที่นี่ 750 กรัม แต่ขาย 22 โครน แต่อันนี้ 1 กิโล ใช่ไหม อ๋อ ไม่ใช่ 875 กรัม พี่น้องฮู้บ่ว่านี่ราคาเท่าไหร่ 24 โครน เอ้า เขาก็ต้องซื้อขวดใหญ่แหละเนาะ แล้วขวดเล็ก แล้วเขาเขียนได้จั่งใดว่า kampanj หนูคิดว่าเขาลืมเอาป้ายออก พนักงานลืมเอาป้ายออก แล้วก็พนักงานก็น้อยลงเนาะ ตามที่หนูเคยพูดมาคลิปก่อนๆ ว่าพนักงานตามร้านค้านี่จะน้อยลงอย่างซี้เนาะจ้ะเนาะ แล้วหนูก็ไปซื้อไก่ นี่ก็ใส่ในถุงอันนี้ <coughs> อันนี้เป็นถุงไก่แบบเป็นหนาจักหน่อย เพื่อบ่ให้น้ำไก่อบมาเนาะ ออกมา เด็กน้อยเขามักกิน นี่ก็ 70 โครนเนาะพี่น้อง เขาเขียนว่าเท่าไหร่นี่เนาะ เห็นบ่จ้ะ 69.90 มันบ่มี 90 สตางค์ เขาก็คิดเป็น 70 โครน <coughs> นี่ก็เป็น 70 โครน ตอนปีที่แล้วเดือน December นะพี่น้อง ปีที่แล้วเดือน December อันนี้ก็เดือน 2 ก็แค่ 2 เดือนผ่านมา ตอนนั้นยังขาย 65 โครน แสดงว่าขึ้นมา 4 โครน แสดงว่าขึ้นมา 4 โครนนี่พี่น้องแม่นบ่ 4 โครน 5 โครนแหม ภายในสอง เดี๋ยว December January February ภายใน 2 เดือนพี่น้อง นี่ <coughs> ไก่อบ นี่ก็จะมากินนำกันเนาะ กินสามคน เด็กน้อยก็มักเนาะ ทั้งแม่นวินลีนา หนูก็จะกินนำลูกนี่ล่ะ แต่สิเฮ็ดอีหยังกินนี่ก็ยังบ่ฮู้ แต่ก็สิกินไก่อบมื้อนี้ มันเป็นไก่อบสำเร็จ ก็ส่ำว่าเขาเรียกว่าหยังพี่น้อง ไก่อบห้าดาวใช่ไหม หนูก็บ่ได้กินนานแล้ว หนูก็จำบ่ได้ ก็ประมาณนั้นล่ะพี่น้อง แต่ถุงอันนี้หนูก็ซื้อมาไว้เนาะ ยามเฮาออกไปซื้อของ เฮาก็ถือถุงจากบ้านเฮาไปนำ เฮาก็บ่ต้องไปซื้อ นอกจากเฮาลืม เฮาก็จั่งซื้ออุดหนุนจากในร้านเขาเนาะจ้า อันนี้ก็เป็นกระดาษ หนูก็ไปอีกร้านหนึ่ง หนูไปสองร้าน สองร้านสวีเดน ร้านอีกากับร้านคูปเนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็เป็นกระดาษเช็ดหน้าเช็ดผ้าจั่งซี้ เช็ดหน้าเช็ดตาอิหยังซี้เนาะ เอาไว้พกติดตัว มันจะเป็นแพ็คเล็กๆจั่งซี้นะ ขึ้นกับบ้านเฮา แต่ของเมืองนอกมันจะหนากว่าเมืองไทย หนูคิดว่านะ <coughs> เนี่ย แล้วก็ซื้อขนมมา <coughs> ขนมมาไว้ค่ะ แบ่งให้เด็กน้อย แบ่งให้กินทีละนิดทีละหน่อยจั่งซี้นะ <coughs> เพราะว่าบางทีก็ เขาก็ เขาเรียกว่าหยังล่ะ ยามเขากินอาหารเรียบร้อยแล้ว หนูก็ให้กินผลไม้ เด็กน้อยเดี๋ยวนี้กำลังเริ่มเจริญเติบโตเนาะ เขาก็กินนอนน่ะพี่น้อง <laughs> หนูก็ไปซื้อฮอทดอกฟอลูคอยของสวีเดนนี่เนาะ เขาเรียกว่าฟอลูคอยเนาะพี่น้องเนาะ อันนี้ก็เป็นฮอทดอกใหญ่ นี่มันก็ประมาณเท่าใดนี่ นี่ก็800 กรัม เป็นฮอทดอกของสวีเดนเลยล่ะ เพราะว่า หนูก็จะซื้อมาจั่งซี้ แล้วหนูก็จะมาตัดเป็นส่วน นี่ก็แยกเนาะ หนึ่งส่วน สองส่วน สามส่วน อาจจะได้สี่ส่วน แล้วเราก็เอาใส่ถุงนะพี่น้อง เอาใส่ถุง แล้วก็แบ่งใส่ตู้ฟรีซจั่งซี้นะ แล้วยามเราอยากจะทำกับข้าวให้ลูก เราก็มาเอาออกมาถุงหนึ่งจั่งซี้นะ แล้วมันก็จะเซฟเวลา ถ้าเราไปยัดใส่ในตู้แข็งตู้ฟรีซจั่งซี้ แล้วมันก็แข็งแม่นบ่ล่ะ เราจะมาเฮ็ดทันทีมันก็บ่ได้ หนูก็จะตัดเป็นท่อนเป็นท่อนแม่นบ่จ๊ะ หนูพูดถูกบ่ ท่อนเนาะ เออ หนูคิดว่าเป็นท่อนแม่นบ่พี่น้อง ถ้าหนูพูดผิดก็หนูขอโทษเด้อจ้ะ แล้วก็ลูกอมแก้เจ็บคออิหยังซี้ แบบบ่ต้อง บ่แม่นจากร้านยาเด้อจ้ะ นี่จากร้านขายของ ร้านขายกับข้าว บ่แรงแล้วก็บ่มี บ่ได้เกี่ยวกันกับยา เป็นคือจั่งคาราเมลจั่งซี้เนาะ อันนี้ก็เด็กน้อย ถ้าเด็กน้อยกินก็กินได้ เพราะว่ามันเป็นคือจั่งขนมลูกอมชุ่มคอซื่อๆ หนูซื้อฮอทดอกอันนี้แล้ว falukorv มาสองอันเนาะจ้ะพี่น้อง <laughs> ไปแบกมามื้อนี้ ไปซื้อถั่วมาไว้ ถั่ว แต่กี้ตอนน้อยๆ หนูก็กินถั่วบ่ค่อยได้ พอใหญ่มาหนูก็เริ่มกินได้ เพราะว่าถ้าหนูกินแล้วหนูก็จะแพ้จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ แต่เดี๋ยวนี้หนู พอเฮา เขาเรียกว่าหยัง มันจะเริ่มหาย ก็บ่หายไปเลย แต่มันก็จะเริ่มดีขึ้น ดีขึ้น ยามเฮาใหญ่จั่งซี้แม่นบ่ล่ะ ซื้อมาไว้เพื่อได้เฮ็ดกับข้าว หรือว่าเพื่อกินเล่นกับกาฟงกาแฟจั่งซี้ <coughs> นี่ก็มีส่ำนี้ล่ะจ้า โอ้ย ขอโทษเด้อจ้า กินน้ำ น้ำโลกาก่อน โทษเด้อจ้ะ สิวสาวกำลังขึ้นพี่น้อง <laughs> โอ้ย ขึ้นมาขึ้นตอนนี้ <laughs> สิวสาว มื้อนี้ก็เมื่อยแน่ หนูว่าจะว่าหยัง หนูปวดแขนอยู่ อ๋อ ลืมไป <laughs> เออเลอแล้วนี่ สมองแต่ละมื้อนี่ เออเลอ เมื่อย <laughs> เมื่อยบ่ได้นอนน่ะพี่น้อง มันบ่แม่นจั่งซั้นเด้ แบบ มันเวียนหัว มันอันนั้นอันนี้ หนูไป เขาเรียกว่าหยัง ไปเจาะเลือดเนาะ เจาะเลือดมาสองข้างนี่ แล้วก็ ตามหมอนัดไปนะเนาะ แล้วก็เพิ่นเจาะไป แล้วเขาจะ หมอนี่จะส่ง เขาเรียกว่าคือจั่ง remiss แม่นบ่ล่ะ remiss ส่งไปให้ห้องแล็บ ใช่ แล้วเราก็ไปต่อคิว แล้วบัดทีนี้มันเป็นแบบสแกนเด้อพี่น้อง หนูบ่รู้ว่าเมืองไทยอาจจะเฮ็ดบ่ แต่ตอนนี้นะ อยู่โรงบาลน่ะ เขามีแบบสแกน ต้องมือถือไปสแกน มันบ่มีบัตรคิวแหม <coughs> เฮาก็ต้องมีมือถือ แล้วก็ต้องแค่แบบคือจั่งเอารูปสแกนแม่นบ่ล่ะ แล้วมันก็จะขึ้นมาว่าคุณอยู่คิวไหน คิวไหนจั่งซี้ หนูก็คิดเบิ่งว่า เอ้า ถ้าคนแก่คนชรา ถ้าเพิ่นจะมาห้องแล็บ แบบว่ามาเจาะเลือดอิหยังจั่งซี้ แบบแม่นบ่ล่ะ ตามหมอต้องการ อยากจะรู้อันว่ามีหยังผิดอิหยังจั่งซี้ ปกติอิหยังซี้บ่จั่งซี้ หนูคิดว่า เอ้า แล้วเพิ่นผู้เฒ่าผู้แก่คนชรา เพิ่นสิเฮ็ดได้บ่ เพราะว่ามันบ่มีพนักงานเลยเด้จ้ะ เพราะว่าเขาจะอยู่ในห้องเขา พนักงานที่จะเจาะเลือดนะ เขาจะอยู่ในห้องเขา แล้วบัดทีนี้พนักงานก็เป็นพยาบาลอิหยังซี้ก็ว่ากันไปเนาะ หรือว่าเป็นฝ่ายใดฝ่ายใด อันนั้นก็ว่ากันไป คือแบบว่าคนแก่คนชราเพิ่นบางคนเพิ่นไปยังบ่ค่อยแข็งแม่นบ่ เพิ่นก็ไปนำรถที่มี เขาเรียกหยัง rullator เมืองนี้ สวีเดนเขาเรียกว่า rullator แม่นบ่ล่ะ คือจั่งรถสี่ขาแม่นบ่จ้ะ เพิ่นไป หนูก็เลยเจอเพิ่นมื้อนี้ เพิ่นก็เลยถามหนูว่า อันเขาเอาบัตรคิวอยู่ไหน หนูก็ว่ามันบ่มีบัตรคิว มันต้อง คุณมีมือถือบ่ คุณต้องสแกน หนูก็เลยบอกเพิ่นแม่นบ่ล่ะ ว่าเว้าภาษาสวีเดนกับเพิ่น เพิ่นก็เอามือถือขึ้นมา แต่หูเพิ่นฟังดีเด้ เพิ่นก็เลยมือถือขึ้นมา เพิ่นใช้ไอโฟนแหมพี่น้อง <laughs> แต่เพิ่นนั่นเฮ็ดบ่เป็น เพิ่นมีแต่กด แบบว่ามันกดเลื่อนไปเลยอิหยังซี้แม่นบ่ล่ะ เพิ่นมีแต่กดเข้า กดเข้าแล้วก็กดออกยามรับ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นบอกว่าเฮ็ดให้แหน่ หนูก็เลยช่วยเพิ่นสแกน เอามือถือแล้วก็สแกนอันที่เขาเรียก QR code แม่นบ่ บ้านเฮา หรือเขาเรียกหยังหั้นน่ะ โค้ดมันอันนั้นน่ะ เพิ่นก็เลยได้ เพิ่นก็เลยขอบคุณหนู หนูก็ดีใจ แต่หนูเลยคิดว่าเป็นหยัง มันโอเค มันพัฒนาไปด้านหน้า แต่เพิ่น คนแก่คนชราจั่งซี้น่ะ เพิ่นสิไปรับบัตรคิวได้จั่งใดเนาะ มันก็แบบพัฒนาเร็วเกินไปโพด แล้วช่วงโคโรนาแล้วเขาก็บ่อยากจะออกมา ถ้ายังบ่ถึงคิว พนักงานจะบ่ออกมาเรียกแหม <laughs> เฮาก็ต้องนั่งคอยเรียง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 ไปจั่งซี้ หนูไปเจาะมาสองด้าน ด้านนี้ โอ้ย กว่าจะเจาะได้ อันเขาลูบแขนหยังซี้ มันก็เส้นเลือดอิหยังมันก็หาบ่เจอจั่งซี้ล่ะ บัดทีนี้ <coughs> ตอนสุดท้ายก็เลยได้ไปสองหลอดข้างนี้ แต่ด้านนี้บ่มีปัญหา ด้านนี้ก็ฟูดออกมาเลยจั่งซี้ ก็นี่ ด้านนี้ก็ได้สองหลอด ก็สรุปว่ามื้อนี้ก็ได้ไปสี่หลอด ก็คอยฟังผลว่าจะเป็นจั่งใด <laughs> ปวดแขนพี่น้อง อัน โทษเด้อจ้ะ <laughs> บ่แม่นว่าจะถอดให้เบิ่ง แต่แบบว่ามัน หนูนึกว่าเขาจะเจาะแขนข้างเดียวแหมพี่น้อง เนี่ย <laughs> เจาะตั้งบักสองอัน สองข้างแม่นบ่ บ้านเฮาเอิ้น หนูก็บ่ค่อยเก่งภาษาเนาะ พี่น้องก็รู้อยู่เนาะ เนี่ย เจาะสองข้างหนู <laughs> แล้วหนูก็แบกของมานำ เอ้ย มื้อนี้ก็บรรยากาศก็ดีอยู่ บรรยากาศก็ดีอยู่เด้อจ้า นี่เห็นบ่บรรยากาศ หนูยังบ่ทันได้เอาดาวนี่ออกอยู่พี่น้อง เด็กน้อยก็มักมาดึงเล่น <laughs> นั่นละจ้า เดี๋ยวหนูจะเก็บของจักหน่อย ก็บ่มีหยังหลาย ก็แค่มาทักทายต่อ แล้วก็เดี๋ยวก็จะไปรับลูกแล้วจ้ะ อีกจักหน่อยนี่หนูจะออกไปรับลูกเนาะ ก็จะกินยาแก้ปวดหลังไปซะก่อน แล้วก็หมอก็บอกว่าพยายามอย่า เขาเรียกหยัง ยกของหนัก มันจะเลี้ยงได้จั่งใดล่ะ หนูตัวคนเดียว แล้วก็ลูกสองคนนะ แต่หมอก็เข้าใจอยู่ แต่เพิ่นก็ปรารถนาดี เพิ่นก็เตือนเฮาจั่งซี้ แต่เพิ่นบอกว่าถ้าเข็นลูกไปแล้วมันเมื่อย เฮาก็ต้องหยุดพักจั่งซี้ แล้วเฮาก็ไปอีก แล้วเฮาก็หยุดพักจั่งซี้ เพิ่นก็บอกเฮา บ่แม่นเฮาจะไปแบบตุ๊ดๆๆๆไปเลยจั่งซี้นะ เพิ่นก็บอกอันนั้นอยู่ ให้พักชั่วคราวอิหยังจั่งซี้นะ อันใดทำได้ก็ทำ ถ้าเฮาก้มยากจั่งซี้ เพิ่นบอกว่าก็ช่วงนี้ก็บ่ต้องก้มหลายจั่งซี้ หนูก็ว่าหนูจะพยายามจั่งซี้เนาะ โอเคจ้า หนูก็มาอัปเดตส่ำนี้ให้ฟังเนาะจ้า สวัสดีจ้า